สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภกลับมาแล้วนะคะกับนกแล้วก็การดูดวงของช่อง Life Guidance Tarot นะคะ หลังจากห่างหายไปนานนะคะ ก็คิดถึงทุกคนมากๆนะคะ แต่ก็หายไปใช้ชีวิตมาช่วงหนึ่งนะคะ ก็ดีขึ้นตอนนี้มีเวลามากขึ้นสามารถจัดสรรเวลาได้ก็จะกลับมาทำช่อง YouTube เหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็ขอให้ติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับการพยากรณ์นี้จะเป็นการพยากรณ์ทั่วไปในครึ่งหลังของเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นก็มีฟูลมูนเลยในเดือนที่ สิบสอง เป็นเวลาที่ไม่ค่อยจะมีอะไรที่จะเกิดขึ้นนะคะ มากมาย external หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวเรานะคะ แต่ว่าในจิตใจเนี่ยอาจจะว้าวุ่นนิดนึงนะคะ จะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะนะคะ ก็หาความสงบในจิตใจให้ตัวเองบ้างนะคะ อาจจะออกกำลังกายไปเล่นโยคะ ชาวพุทธก็แนะนำให้สวดมนต์นะคะ แบบสั้นๆก็ได้ หรือนั่งสมาธิก็ได้ ถ้าไม่ใช่แนวก็อาจจะ หาดนตรีที่มันฟังแล้วมันทำให้จิตใจเราสงบมากขึ้น ดนตรีช้าๆ เปียโนอะไรเงี้ย อย่างนี้นะคะ ดี หลังจากวันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ย มีดาวพุธเดินถอยหลังในเรือนที่ เจ็ด ช่วงนี้จะตกลงทำสัญญาอะไรเนี่ย ให้พิจารณาให้ถี่ถ้วน หรือไม่ก็ร่างสัญญาไว้ก่อนก็ได้ ดูซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่จะดีสำหรับการเซ็นสัญญาก็จะเป็นหลังจากวันที่ สี่ เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ วันที่ สิบหก มีนิวมูนในเรือนที่ หก จะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ มีข่าวดีข่าวใหม่ๆเข้ามานะคะ เวลาเกิดนิวมูนก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมี งาน มีการติดต่อมา มีการสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็จะมีดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในเรือนที่ เจ็ด จะเป็นอะไรที่ดีมากในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ไพ่ทาโร่กันค่ะว่าเดือนนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ในส่วนของไพ่ทาโร่นะคะ ใบแรก เป็นไพ่ Two of Staffs นะคะ สองคทา Knight of Coins นะคะ เป็นอัศวินถือเหรียญ Eight of Staffs นะคะ แปดคทา Six of Cups หกถ้วย Two of Swords นะคะ สองดาบ Three of Coins นะคะ สามเหรียญ The Sun นะคะ ไพ่พระอาทิตย์ Patriarch นะคะ หรือว่าเป็นไพ่โป๊ปค่ะ Hierophant นะคะ Count of Cups พระราชาถือถ้วยและใบสุดท้ายเป็น The Devil นะคะ ค่ะ ดูตามหน้าไพ่นะคะ ในเดือนนี้ก็จะยังไปเกี่ยวข้องกับ หน้าที่การงานนะคะ การเงินทางเลือกใหม่ๆ ธุรกิจนะคะ เริ่มต้นจากไพ่ สองคทาเข้ามาเลยนะคะ มันมีเหตุอะไรที่จะต้องให้คุณคิดแล้วก็ตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าธุรกิจนะคะ มีคนยื่นโอกาสเข้ามาให้นะคะ เหมือนกับหน้าไพ่นะคะ ผู้ชายคนนี้กำลังมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วมีมือลงมา หมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย ก็ดีหรือว่า มันจะมีทางเลือกใหม่ๆเข้ามาค่ะ ทางเลือกใหม่ๆนี้น่าจะไปเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานแล้วก็ธุรกิจมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของความรักนะคะ เพราะว่าตามมาด้วยไพ่ อัศวินถือเหรียญ จะมีเงินเข้าออกไหลเวียนอย่างดีเลยนะคะ มีคนนำเงินมาให้น่ะ แต่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเรานานสักเท่าไหร่นะคะ เป็นเป็นช่วงเริ่มต้น ทำธุรกิจอะไรหรือเปล่า หรือว่าลงทุนอะไรด้วยหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้มีเงินเข้าดี แต่ก็ออกดีด้วยเหมือนกันนะคะ ไพ่ แปดคทานะคะ มีการแข่งขันสูง อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจคุณเนี่ยค่ะ ที่กำลังเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะต้องมีการ ทำ marketing หนักนิดนึงนะคะ มีคู่แข่งนะ คุณ ในตำแหน่ง ไพ่อดีตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ คุณมองโลกในแง่ดีด้วย เชื่อคนง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าพอเริ่มจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามานะคะ มีการแข่งขันสูงด้วย แต่ว่าคุณมีทางเลือกนะคะ มีไพ่สองดาบเข้ามา มีสิ่งที่จะต้องทำให้คุณคิด คุณตัดสินใจนะคะ นี่ไพ่สองไพ่สองนะคะ เป็นสองคทาแล้วก็สองดาบขึ้นมาคู่กันก็คือ คุณมีทางเลือกนะคะ สองทางเป็นอย่างน้อยเลย ให้คุณต้องเลือกต้องตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็น คุณอาจจะได้งานใหม่ด้วย ธุรกิจตัวเองก็อยากเริ่มทำนะคะ ช่วงนี้ความไม่แน่นอนอะไรหลายๆอย่างทำให้หลายๆคนเนี่ย มีมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะ มีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะ คุณจะมีเงินมีเงินเข้ามาแหละ มีเพื่อนที่ถูกใจเข้ามาด้วย หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆนำเงินมาให้ มีโชค มีลาภมาให้นะคะ ไพ่เดอะซันเป็นไพ่ดีมากนะคะ คุณ จะโดดเด่นไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ ในแวดวงธุรกิจช่วงนี้ออกไปพบปะสังสรรค์รู้จักคนใหม่ๆนะคะ เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ประสบความสำเร็จค่ะ ตามมาด้วยไพ่ Hierophant นะคะ คุณต้อง balance ด้วยนะ คุณจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ แต่ว่าเวลาที่ทำอะไรเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะใบไพ่ใบสุดท้ายมันมีไพ่ Devil เข้ามาด้วย อย่าหมกมุ่นกับมันมากเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยตั้งใจจะทำอะไรก็ทำแบบทุ่มเทไปทั้งตัวเลยนะคะ อาจจะหนักอาจจะเหนื่อยแล้วก็ คาดหวังสูงน่ะ บางทีอะไรหลายๆอย่าง อย่างการลงทุนหรือการทำธุรกิจก็ต้องรอนิดนึงนะคะ ธุรกิจบางอย่างเนี่ยไม่ได้ว่าเราจะต้องได้เงินที่เราลงทุนคืนมาภายในเดือนสองเดือนบางครั้งใช้เวลานะ ต้องรอนิดนึง แล้วคุณก็ ตรงนี้ค่ะมีไพ่ King of Cups เข้ามาด้วย มันเหมือนกับเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกไปคุณคุณคาดหวังนะคะ บางครั้งเนี่ยการคาดหวังของคุณเนี่ยมันจะทำให้คุณเครียดไปเองนะคะ อืมช่วงนี้นะคะจริงๆหน้าไพ่ที่ออกมาดีหมดเลยนะคะมีไพ่เดวิลใบสุดท้ายก็อยากจะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะอย่าหักโหมมากเกินไปแล้วก็อย่าอย่ายึดติดกับมันมากเกินไปนะคะรอสักนิดหนึ่งธุรกิจการงานหรือว่าการไปเริ่มงานใหม่ก็ดีกว่าผลงานเราจะออกมาได้มันต้องใช้เวลาค่ะอย่ากดดันตัวเองมากเกินไปนอกนั้นไพ่ส่งเสริมคุณมากนะคะมีทั้งไพ่เดอะซันเข้ามาด้วยแล้วก็มีไพ่ผู้ใหญ่สนับสนุนมีมิตรที่ดีค่ะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะชาวราศีพฤษภแล้วพบกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ